ห้าราศีที่มีเกณฑ์รวย เงินพุ่งเข้าใส่ มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ใครจะดวงดี โชคลาภจะโดดเด่น หนุนให้มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโต แถมงานยังราบรื่น คล่องตัว ไม่ว่าจะค้าขายทำธุรกิจหรือทำงานกินเงินเดือน ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ราศีที่น่าอิจฉาแบบนี้ ก็คือราศีที่หนึ่งราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม โดดเด่นเหนือใครจริงๆสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งงานดีเงินดีจนน่าอิจฉา แถมเรื่องอื่นๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแบบไม่ต้องห่วง นี่สิถึงจะเรียกว่าคนดวงดีของแท้ ช่วงนี้เป็นไฮไลท์สำหรับชาวราศีเมษ คือเรื่องงาน อะไรที่เคยแก้ไม่ตกสักที ติดขัดหลายเรื่อง ดีลอะไรไว้กับใครแล้วไม่เกิดผล ต่อจากนี้ไปจะราบรื่นขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนเลยทีเดียว เรื่องงานถือว่าดีแล้ว เรื่องเงินต้องบอกว่าดีมากกว่า เพราะดวงโชคลาภเสริมส่งอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเสี่ยงดวงหรือทำอะไรก็ตาม มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น รู้แบบนี้แล้วต้องรีบเสริมดวงด้วยการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ เสริมบารมีอย่างเร่งด่วนเลย เพราะกุศลจะหนุนนำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ที่มากยิ่งขึ้น